ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาว LINEเกมส์เศรษฐีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ในช่วงรีวิวอีโวเบลเหรอ ใช่ไหม เบล อีโวเบล อีโวเบล ก็มาดูวัตถุดิบที่ต้องหากันนะครับ ก็มี อะไรเนี่ย เงาของเบล อย่างละ2ใบใช่ไหม2ใบ2ใบ แล้วก็คืออะไรเนี่ย ที่ประดับอะไรผมของเบลนะ2ใบ แล้วก็ชุดว่ายน้ำของเบล2ใบ แล้วก็เป็ด น้อย2ใบ ในการแลก S นะ S ในการที่ต้องใช้ทั้งหมด5ใบนะ ก็มี Evo Bell มานะ แล้วก็ Evo Dailit นี่ Evo Dailit แล้วก็จูนี่นะครับทุกคนไม่ใช่จูน่านะ จูนี่นะครับจูนี่นะดูดีๆนะครับจูนี่นะครับไม่ใช่จูน่า แล้วก็ อัครันผมมีแล้วผมได้มาฟรีอัครัน ผมเทพพอ ก็มาดู skill ของ อีโวเบลนะ ทุกโอกาสทอยเต๋าของฉันโอกาส 100% สร้างวิญญาณผีเสื้อ อะไรในทุกพื้นที่ของฉันเมื่อตกวิญญาณผีเสื้อเปลี่ยนฝ่ายตรงข้าม เปลี่ยน1ตำแหน่งกับฝ่ายตรงข้ามที่เลือกไว้ บังคับเหรอ ดับไฟพื้นที่ที่ตก เมื่อตกแลนด์มาร์คของฉันโอกาส 70% กะขังฟองระบู เมื่อฝ่ายตรงข้ามมาถึงพื้นที่ของฉันโอกาส 40% ทำลายเต่า2 turn เฮ้ยเย็ดแม่โหดว่ะ ก็ skill จูนี่นะ บวก skill จูนี่บวกหมวกไทเทโจมตีมานะเนี่ย ก็ยังโหดนะ มีป้องกันในตัวด้วยไหมอ่ะมีชาโล่ในตัวด้วยนะ แล้วก็เมื่อเตือน victory โอกาสเนี่ยมันสร้างหลุมดำให้เราไปเชื่อมต่อกับน่ะ แล้วก็ขังคุกนะ เห็นแม่แล้วก็มีหลุมดำในตัวด้วยโหดว่ะ เอาเรื่องว่ะ เอาเรื่องว่ะเอาเรื่องว่ะ ทุกคนอย่าลืมนี่นะหมดวันที่5นะ เนี่ย เฮ้ยเอาเรื่องว่ะ เอาเรื่องว่ะผมว่าโหดนะ ใช้ A บวก5ใบนะ เอ้ย A บวก3ใบแล้วก็ S 5ใบนะ ก็เพชรผมไม่มีตามเคยอ่ะ พี่ๆในแคนที่ปิดก็สะกิดผมหน่อยนะ ก็สะกิดผมหน่อยนะพี่ๆในแคนที่ปิด ผมดูของดองเปิดได้ A บวกเลยนะ ไม่ได้เป็ดน้อยว่ะ เฮ้ย มันจิเกินปุยมุ้ย เดี๋ยวผมลองดูให้สักพันหนึ่งไหม ว่าไอ้นี่มันจะออกไหมไอ้เงาอ่ะ เดี๋ยวผมลองดูให้สักพันหนึ่งนะว่าเงาจะออกไหมฝนก็จะตกแล้วเนี่ย เฮ้ยได้ A บวกมาว่ะ เฮ้ยได้ A บวกว่ะ มันรวมได้ไหม ผมก็ลองให้ดูแค่สักพันนะ ฝนก็ ตกแล้ว มันรวมได้ไหม ผมว่าลองดูพันหนึ่งได้ A บวกมากี่ใบวะ ก็ต้องขออภัยในความไม่สะดวกด้วยนะเนื่องจาก ผมเป็นหวัดอยู่ ได้แต่เป็ดไอเวนไอเหี้ยเอาให้กูต้มเป็ดพะโล้เหรอ เอาให้กูไปต้มเป็ดพะโล้เหรอ อะไรวะ ไม่หายไปเหรอ ไม่หายไปก็แลกนี่ โอ้ย ก็ เงากับไอ้นี่ไม่ออกเลยนะเครื่องประดับเนี่ย ไอ้ที่ประดับไม่ออกเลยนะ พันหนึ่งก็ได้ A บวกมา2อัน ไปดูไหมว่ามันมีรวมไหม ไม่มีนะ ก็ พี่ๆที่ปิดก็สะกิดผมมาหน่อยนะ แล้วทุกคนอย่าลืมบัตร ผ่านนั่นเนี่ยพาร์ทเนี่ยมันรีแล้วนะ ผมก็เพิ่งเล่นได้แค่เนี้ย ก็ไม่มีอะไรแล้วนะ ก็ไปดูที่ร้านค้าไป ไปดูที่ร้านนะ มีอะไรมาไหมก็มีแพ็คนะไม่มีอะไรมาอีกหรอ ก็นี่ เหี้ยไม่คุ้มหรอกไอสัตว์ ล่อซื้อไอ้เหี้ย ก็เหมือนเดิม นี่ไงมีแสงออกเกาะมา ทุกคนใครที่หาแสงออกเกาะก็นี่นะอย่าลืมนะ ออกเกาะมาแล้วนะ ออกเกาะกับหลุมดำใช่ไหม ออกเกาะหลุมดำ ใครที่หากำลังมองหาอยู่ก็มีออกเกาะมานะ มีออกเกาะกับออฟหลุมดำมาแล้วนะ ใครที่จะซื้ออ่ะ ก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ แล้วก็คนที่ยังไม่รู้ก็อย่าลืมคูปองนะ เนี่ย นี่อย่าลืมนะไอ้ส่งโคเนี่ย50แล้วก็เล่นด่านเนี่ย50เนี่ย ผมยังไม่ได้กดรับเลยเนี่ย ผมยังไม่ได้กดรับเลย ก็ผมคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะสวัสดีครับ